เอามากล้องมาทำอะไรผมถามไม่ต้องมาเอา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีแล้วนะครับ ลืมเอากล้องมาด้วย
เปิดตันไม่ได้ถึงวัดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพ่อแก่องค์อุทยานพ่อแก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จอดไหนนอ นี่แหละ บ่ได้ ห้ามรถทุกชนิดเข้า แต่เข้าทางนี้ได้โอ้โหแต่ละอย่างแต่ละอย่างเวอร์วังมาก พี่แม็กไม่มีห่มเลยพี่
นั่นแหละ
มาบเข้าให้
ผมพอไหม
ห่มสุดๆเลยครับ
สวัสดีครับFC ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างแอร์หนีเที่ยวนะครับ เราจะพามาเที่ยวที่อุทยานวัดพ่อแก่นะครับไปเดี๋ยวไปเจอกันต่อเลยนะครับ ใครเอาบ้างนี่สองไม้
ผมไม้หนึ่ง
ผมเอาสองไม้แล้วก็
อันนี้แยกเป็นถุงๆให้เลยดี
เปา เปาไส้เค็มอันหนึ่งครับ
พี่เอาเท่าไหร่คะ
เปาหมูสับ
อันนี้สองไม้ อันนี้หนึ่งไม้ อันนี้สองไม้
แล้วก็เอาหมูสับ ไข่อันหนึ่งครับ
เอาเพิ่มอีกหนึ่งไม้เป็น2 2 2เลย
เป็น
เป็นหกไม้
10 บาทค่ะลูกค้า
สองสองซี่
ครับ เพิ่มอีกขายอีก
10 บาทเพราะว่า อันนั้นจ่ายตังค์มาหมดแล้วเอาใส่
ได้ครับ
จะมาแล้ว
ถุงหิ้วไหมคะลูกค้า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
พี่นับให้ครบ10 บาทได้ปะ
เฮ้ยอะไรนะ
10 บาท
นับไม่ครบ10 บาท
แล้วบีบซอสมากระเด็นโดนคนอื่น ชีวิต
ติ๊กโชว์เลยนะพี่
มันเตลิด
เอาอะไรสดชื่นสดชื่นชามะนาวแก้วหนึ่งครับ
อะไรวะ
เดี๋ยวตลอดนะก่อนเอาดิ
อืม
ให้ตลอดได้ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปแล้ว
เอาไข่
ไข่อันนี้
ทำไมพี่รู้
ฮะ ข้อเมียไอ้ตี้
ไม่ใช่เลยว่ะไข่อันนี้ สีมันเหมือนกันไง สีส้มเหมือนกันอันนี้สีอะไร
อ๋อ
ไม่มีสี
อ้าว
เออว่ะ
อ้าว
อันนี้ไข่
อ้าวแล้วมีไข่ไหม
ก็สั่งไอ้หมูธรรมดาไงหมูธรรมดาสอง
อ๋อก็ว่า
ได้หมูธรรมดาเลย
ไม่ผมว่าจะเอาหมูธรรมดาเดี๋ยวจะ
นั่นแหละก็ผมสั่งหมูธรรมดาสองไง
ชิบหายแล้ว
ผมสั่งหมูไข่
แต่สีมันเหมือนกันผมดูสี
ผมสั่งไข่ผมได้ธรรมดาพี่สั่งธรรมดาพี่ได้ไข่ทั้งสอง
ก็
พี่ก็ว่าพี่สั่งเอาหมูสับ
ดวง ปู่ให้ก็ได้อยู่แล้ว
ตอนแรกมันหยิบอันนั้น
จับ
หมู
มาให้
มือได้อยู่แล้ว
สับอยู่นี่
หยิบอันนี้มาให้มันบอกว่า
งวดที่แล้วต้อง100 กว่าใบยัง
อันนั้นมีไข่ พี่เจ้าหมูสับธรรมดาพี่ก็เอานี่มาเปลี่ยนให้
ฉัน100กว่าใบยังได้ 1 ใน 100 เอ้ยจะเอาเท่าไหร่ครับ
อะไร
เดี๋ยวผมขายให้
เอาหมูธรรมดาแล้วก็หมู
หมูไข่
หลงยังไงวะแค่นี้เองแล้วมาหลุดอะไรแค่มามันซาลาเปา
3 ชุด150 บาทครับ
ตามกำลังศรัทธา
ฝั่งน้ำมันไหว้พระขวามือฝั่งหมากพลูไหว้ปู่ฤาษีนารอดนะคะ จ้า จ้าโมทนาสาธุด้วยครับ
เอารางวัลที่หนึ่งงวดต่อไป
อืม โอ้ย นี่ครับ60นะครับ
จ้ะทอน10 บาทจ้ะ
ไม่เป็นไรครับ
จ้าโมทนาสาธุด้วยครับ
ครับ
ว่ายไหนซ้ายว่ายไหนขวา
อ้าว
เมื่อกี้เขาบอกอยู่
เขาบอกพี่นี่
เขาบอกเธอตามคนเลย เอาไหม
รีเพย์คลิปไหม ดูก่อนดูก่อน พี่เจครับพี่ธูปกี่ดอกครับ
สามไปเถอะ
แล้ว5 ดอกไหว้อะไรครับพี่
ห้าดอกน่าจะฝั่งทางโน้นหรือเปล่า
ทำไมพี่รู้ล่ะ
ไหว้พระไหว้สามดอกไง
อ๋อโอเค ของจริงจัด ไหว้พระก่อนเนาะค่อยเข้าพิธีไหว้
ใช่ครับ
พ่อแก่ จุดเทียนได้เหรอพี่เจ ขอต่อเทียนได้ไหม
5 6ไม่ลง
ไม่ต้องไปขอพรพ่อแก่ข้างบนไหม
ได้อยู่นะถ้าไม่ร้อน
ไปไหมแต่ร้อนเดแต่เราต้องสู้เด
ไปดีป่ะ เราต้องเอาชุดอีกชุดหนึ่งไป
เราต้องสู้ไปนะพี่ จุดธูปเลยไหม
เอาไปจุดที่บ้านดีกว่าทูบ ก่อนวัน
พี่ว่าพี่เอาทูบไปไหนเนี่ย
อู้แกไม่ร้อนนี่
ไปซื้อชุดไว้นะ
ชุดไหว้พ่อแก่นี่พี่
นั่นแหละ
ลองไปถามเขาดูไหมล่ะ
โอเค
อยากไหว้พ่อแก่ข้างบนองค์พ่อแก่
ก็ขึ้นได้ถ้าไม่ร้อน
จะสู้นี่แหละนี่
มันไม่ไหว จิตศรัทธามาถึงนี่ก็นี่จุดก่อนเลย
โอ้ยได้หลายรูปแล้วพี่
บ้านพอง
ยังงามอ่ะ
ขอบคุณครับ
พองเลยเด้
อุ้ย
เฮ้ยผู้สาวไปใส่เนี่ย
ป้าเรา
เราสู้เหมือนเขาไหม
มันไม่ร้อน เราใส่ถุงเท้าไม่ร้อน
พี่เด้อผมจะไป survey พี่แม็กรอนี่แหละพี่
เราเดินแบบชิวๆ
เออไม่ร้อนเด้ ผมไม่ร้อนเอง
ไม่ร้อนเองมีถุงเท้า
ผมใส่ถุงเท้าเองพี่ องค์พ่อแก่ที่หยกอยากมาไหว้ สักการะ พี่ฝ่าแดดมาไหว้แล้ววันนี้ ปั๊บ เฮ้ย เอ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวผมขอลองแขนซ้ายบ้าง สาธุ
สี่
เอานิ้วก้อยยกใช่ไหมครับ
นิ้วก้อยยก
นิ้วก้อยข้างซ้ายไหม
นิ้วก้อยข้างซ้าย อธิษฐานครั้งแรก ถ้าก็ขอให้ยกไม่ขึ้น ถ้าครั้งที่สองอธิษฐานเหมือนเดิมแต่ขอให้ยกขึ้น
ตอนนี้ดูที่ไหน 28นะครับ
ขอให้ยกไม่ขึ้น อธิษฐานเหมือนเดิมแล้วขอให้ยกขึ้น นั่งท่าเดิม ป้าดูท่าที่ท่าเดิมท่าที่ยกเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ท่าเดิม ท่าเดียวเหมือนเดิมเลย
สาธุเอาถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เอา
ยกยังไง
มาเสี่ยงเซียมซีไปทางโน้น
เขียนข้างไหน
เราไม่ถนัดยกครั้งแรกอธิษฐานอะไรก็ได้ให้ติดความสำเร็จของเราแล้วก็อธิษฐานให้ยกไม่ขึ้นครั้งที่สองก็เหมือนเดิมอธิษฐานให้ยกขึ้นเอาท่าเดิมที่นั่ง
อธิษฐานเหมือนเดิมแต่ขอให้ยกขึ้น เดี๋ยวเราไปตกใจกันในรถต่อไป
นี่คือบูชาอะไรพี่เก๋ครับพี่
ลองดูก่อนก็ได้
ลองดูก่อนไหมพี่ อันนี้คือบูชา พ่อแก่แล้วครับ
อ่าจุดเทียนเป็นการจุดหนุนดวงเสริมดวงชะตาค่ะพี่
ตรงนี้ อ๋อครับ
ใช่
ตามวันเกิดเหรอครับ
อันนี้ตามวันเกิดจะเป็นอันนี้ค่ะพี่ลองอ่านป้ายใหญ่ก่อน
อันนี้ ป้ายใหญ่เนาะ
นี่ป้ายใหญ่นี้ป้ายบอกนี่เลยพี่ มันจะอธิบายบอกทุกอย่างเลยว่าทำไมเราต้อง
เอาของวันเกิดดีกว่าเพราะว่าวันเกิด
เนาะวันเกิด ถอดเกือบยุติ
ถอดเนาะไม่ต้องถอด
นู่นโทร
เดี๋ยวเราไปเขียนกันว่าเรา
เขียนก่อนพี่
นั่นแหละเอาอะไรเขียน
อีกกระดาษนี้เลย
เราเริ่มไหว้พระก่อนเอาไหว้พระ
ขอโทษนะครับ
ไหว้หลวงปู่ใหญ่ ไหว้พระเพชรแล้วก็องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พระแม่เจ้าเกาหลี อันนี้จะเป็นจุดสักการะหลัก
เดินไปไกลแค่
พี่เจเดี๋ยวพาไป
ตัวตู้ขาวมีหมดทุกอย่างไปเขียนนั้นเลยค่ะ
เขียนลงเทียนเลยเดี๋ยวพี่
ใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะดินสอก็มีเลยพี่แม็กอ๋อ สลักลงไปเลย
อืม
นี่ได้พี่ไปไหน ตรงนี้ก็มีไฟ
เดี๋ยวเขาบอก
เขาอธิษฐานก่อนแล้วค่อยจุด
เอาเหรอ
ละลายใส่มือหมด
ละลายเร็วเหรอ โอ้ทรงมันจะละลายเร็วแหละ
ไม่เราไม่รู้สึกร้อนกันเลยเนาะ จริงตามหลักนี่แบบผมเดินตากแดดไม่ได้นะ ที่สโตรกเลยแหละ
สวัสดีครับผมคันแลนนะครับ
สวัสดีครับผมแม่น้อยนะครับ
พี่จองพี่จอง
สวัสดีครับผม
พี่จองนะครับพี่จอง <laughs> แล้ววันนี้เราไปเดินเที่ยวที่ศาลหลักเมืองที่สุพรรณบุรีนะครับวันนี้เอ๊ะมันยูทูบเบอร์เลยเหรอพี่
เราต้องเดินทางบันไดเลย เดี๋ยวพาข้ามไปเมืองจีนละเจอกันที่ประเทศจีน
Go go go
Go go
เจ๊เจ๊เจ๊
<laughs> อะไรนะพี่เจอกันนะ
เจ๊ตีน
สี่ห้าสี่ห้า
ด้วยน้ำพุอ่ะ ข้ามมาแล้วก็จะเป็นเมืองจีนนะครับยินดีต้อนรับ สู่ประเทศจีน
ยิงลีต้องรักสู่ประเทศจริงอ่ะ
จริงร้องกัง
จริงแท้ๆเลยอ่ะพี่เจเป็นคนจีนไหม
จีนแท้ครับผม จีนแท้เลยครับ
เออจีนแท้
เลยครับผม
นี่ตลาดจีนว่ะ เอาเรื่องจัด
ยินดีต้อนรับนะครับมาเมืองจีนกันแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูของกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับคุณเป็นเจ้าของตลาดหรือเปล่าครับ
ผมเป็นลูกเจ้าของตลาดครับ
เจ้าของตลาดเอาที่นี่มี ที่ไหนแนะนำบ้างครับผมตลาดเมืองจีนที่นี่
ก็ มีร้านขายกระเป๋าเสื้อผ้าที่มาจาก ไม่ใช่เยาวราชนะมันมาจากช่อจอ
อ๋อสายเจ้าจอ
ช่อจอว่าเราเอง
ช่อจอบ้านลานะ
ติดกับว่าเราช่อจอ
ขายไปขนมาจากสาแก้ว
อายายับไปที่
เออ
อยู่ที่อายาไปที่
เฮ้ยนี่มีร้าน ขายของกินด้านในด้วยนะ แล้วร้านเสื้อผ้า
อันนี้บ้านเราเล่นลิงเล็ดครับผม
นางไม่ใช่เหรอ
ทางผมใช่จะเด็กนางบ้านผม
อ๋อ
ลิงเล็ดเลย
อยากได้หมวกอะ ที่ไหนมีหมวกขาย
เนาะ
มอสกินน้ำไหม
โอ้จุกเลย
กินน้ำไหมโอ้จุกนานอยู่เลยเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้
เดินหาหมวกก่อนภารกิจตามหาหมวก
นู่นเสื้อผ้ากับหมวกเต็มร้านเลยเต็มร้านเลย
ขายจริงพี่ไม่ปั่น
โค้กโอ่งเป็นยังไงแม่
เป็นแก้วโอ่ง
โค้กโอ่งมันเป็นไงอ๋อโค้กใส่แก้ว
เดี๋ยว
เอาน้ำส้มก็ได้ครับ
ผมเอาเก๊กฮวยครับ
มีเก๊กฮวย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เยลลี่
เป็นไงอ่ะ กินด้วยกี่บาท
เยลลี่สลิงเองพี่
อันนี้ยิงใส่ปากเลยเหรอครับ
กินยังไงแม่
อันนี้ยิงใส่ปากเราเลยใช่ไหม
อ่ะ เอากี่อันเอากี่อัน อันนั้นน้ำเก๊กฮวยเอา2แก้วนะครับ
ผมได้สลิงกลับบ้านได้ไหมครับเนี่ย
ค่ะค่ะ
เฮ้ยได้กลับบ้านด้วยพี่
จริงอ่ะ
ใช่ รออะไรอ่ะ
ลอง
อันละ10 บาท
3 อัน
เฮ้ยน่ารักเลยรสชาติก่อน
น้ำ3 ก็ได้
ครับผม
น้ำ2แก้ว3แก้วมอสเอาน้ำอะไรไหม
เอาน้ำอะไรดี
มีเก๊กฮวยส้มคั้นโอเลี้ยง น้ำโค้ก
เก๊กฮวยครับ
แต่อันเนี้ยน่าโดนมาก
ดูดิมีหลายสีจน
นี่สีแดงอะไรครับ
สีแดง สีแดงไหว้กุมารครับพี่
ไวกุมารอ๋อโอเคครับ
ครับ
มีแดงมีน้ำเงิน
คือเย่
เอาเป็นแก้ควย แก้ควยกี่แก้วคะ
มีฟ้าเก๊กฮวย2ครับ
พี่ ครับ
มอสเอาน้ำอะไร
ก็เอาน้ำอะไร
ผมก็เก๊กฮวยดิเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมมีเขียวอ่อนเขียวเข้มฟ้าอ่อนฟ้าเข้มสีแดงอ่ะ
เก๊กฮวย 3เลยครับผม
ไม่สีไม่เหมือนกันเนี่ย
หลายสีซะด้วยสิ
เออก็ลองซื้อหลายอันดิ
นั่นแหละ
ได้เลยน้ำหวยแท้นะครับ
มีอะไรแปลกๆอีกอันนี้สีฟ้า สีฟ้าสีน้ำเงินเอ้าบอกคือกันอีก
เออนั่นแหละเนี่ย
ไว้อมฉีดอมเล่นๆ
อ่ะเอาอันนี้2อัน3อันมอสเอาสีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะ
เราสีเขียวครับ
นี่แหละเอา
อ่ะอันนี้
สีเขียวอีกใช่ไหมพี่
ครับผม
เอออ่ะ
1 2 3 4 5 6 60 บาท
ดูทางนู้น
120
เดี๋ยวจะไปหมู่บ้านมังกรนะครับ
โอ้หมู่บ้านมังกร
พาเข้าไปมังกรตัวใหญ่
เปิดกินแบบ
นะครับผมจะมารีวิวเยลลี่หลอดให้เพื่อนๆดูนะครับ
เฮ้ยแล้วเรา ต้องเดินไปทางนู้นเลยหมู่บ้านเขา อุ้ยมีข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูเหนื่อยๆก็มากินข้าวได้นะ
พี่ไอเดียเขาดีมากเลย
อร่อยไหม
เป็นเยลลี่บ้านเราอ่ะแต่แค่ใส่สลิงแล้วก็10 บาท
อร่อยมากเลยครับ
อืม ไอเดียเขาดีว่ะไม่มีอะไรหรอก10
ไม่มี
บาท
เฮลบูบอยผสมวุ้น
ใช่ ต้มต้มต้มแล้วก็มาแช่ ไอเดียเขาดีมากเลย
ล่อเด็กกูก็โดนล่อซะด้วย
<laughs> โดนล่อ
ของล่อเด็กครับแต่คนแก่ได้กินอ่ะ
ไอ้เหี้ยของล่อเด็กกูก็โดนล่อซะด้วย
โดนล่อเองเหรอ
เอ็งบอกคนแก่ได้กินเนี่ยพี่แก่สุดตอนนี้ พี่แบบโอ้รู้สึกว่าตัวเองเด็กนะ
เด็กอยู่เหรอ เลข2เลข3กันแล้วนะ
ก็ตัวเล็กที่สุดในกลุ่มมาเด็กไหมล่ะ
อ๋อเด็กเด็กก็ได้อะ
น่ะโน่นโน่นโน่นวิทยายุทธอะไรน่ะไปฝึกดิ เดินในร่มได้ไหม เดินในร่มกันได้ไหม
เดินได้
เออไปเดินตากแดดกันได้ไหม
วิทยายุทธนะครับ
ต้องไปฝึกกังฟู
เข้าไปแล้วไม่กลายร่างเป็นกังฟูนะพี่ไม่เอานะ นี่ป้ายก็กังฟูแล้ว
ไม่หลุดทุกที่นะ
นั่นแหละ
ขนาดร้านข้าวยังหลุดเลย
โอ้ชา
ตอนแรก
ว่าจ้าว่าจ้า
เราวางของไว้ตรงนี้ก่อนไหมแล้วค่อยเดิน ไม่วางก็เกะกะวางไว้ดีกว่า
กลับมาโดนเคมของผมสีม่วง
เรียงไว้นะ ของพี่ตรงกลางสีเขียว
มีไอ้นี่ปักไว้ด้วย
โอเค
ถ่ายวิดีโอไว้ถ้าจำไม่ได้ก็ค่อยมารีเพย์
เข้า ออก เข้า ทางนู้นออกทางนี้
อะไรครับเนี่ย ไว้แกปีชงพี่ปีชงไหม ซื้อไหว้เจ้าพ่อ2 พวงพวงละ10 บาท
20เราก็ไปหยิบปุ๊บเราก็จะมีโปรดิวเซอร์เป็นคนจ่าย
อ๋อ โปรดิวเซอร์คนจ่ายซะ
แล้วโปรดิวเซอร์ก็จะจ่ายไปคนไทยคนจ่ายก็จ่ายไป
ของผมสองของพี่นี่พี่
เพื่อนกันจ่าย คนละสองพวง
เอาคนละสองพวง
ครับ3 คนครับ เอาพี่เจแกะทีหลังเขาทำไมเสร็จก่อนเขา
มีสูตร
ใจเลยมีสูตร
มีสูตร ขอเป็นคนเชื้อสายจีนหนึ่งวังนะ ทำอะไรนี่จุดประทัดเอาโชคเอาชัยนี่ดูราคา20นัดกี่นัด
250 นัด 80 บาท
เออ
จุดตรงไหนได้
นี่ด้านหลัง
ด้านหลัง
ดูตรงไหน อ๋อ
การกระถาง
เขาเพิ่งไหว้เมื่อกี้เขาจะไม่คล่องใจนี่
เอาของเราก็ได้เลย
จำได้อยู่มั้ง
ไม่รู้นี่
หยิบมา ตามได้
จุดประทัดกันนะครับ
จุดกระโพกครับ อันนี้ไปจุดกระโพกครับ
อันนี้ 1,000 นัดครับผม
แล้วมันต้องเก็บเสียงขนาดไหนมันดังขนาดไหนอยากรู้จังเลย
นั่นไง ห้องนั้นไง
ไหน
เขาบอกเดินไปสุดเลย
สุดเลย
สุดเลย
สุด
อันนี้เราจะไปสุดเลยนะฮะ
เราจะไปสุดเลยนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วก็เดินไปสุดทางเลย
นี่แหละห้องเก็บเสียง
นี่มีห้องเดียวเนี่ย แล้วรถจอดขวางเนี่ย ประตูทางนู้นเปิดได้ไหมพี่
ไม่มี
เอาดี เขาไม่ได้ ตรงนี้ทางตันทางปิด
เลยนี่มันห้องไฟฟ้า นี่ละมั้งนี่แหละเก็บ
นี่แหละนี่แหละห้องเก็บเสียง เดินไปเปิดประตูห้องนู้นเฉย
มันจะดังจริงไหมมันจะเก็บเสียงจริงไหม
แล้วเราต้องเดินอ้อมกลับไปดูมังกรฝั่งนู้น
นี่นะฮะ ห้องจุดประทัดของเรา
ไม่ไปแล้วมังกร โอ้ถ้ามีอะไรด้วยมันก็อยู่ในนี้
ว้าว
ทางนี้ร่มทางนี้ร่ม
ห้องจุดกระโพกนะครับ แก้เลยครับแล้วก็จิ้มแมงเลย
จึ้มตายห่ามันก็ห้อยก้อนนี้เองหน่อย
อ๋อเก็บ ห้อยก่อน
ทางนี้ร่มทางนี้ร่มทางนี้ร่มยี่ทางนี้ร่มอี
เสียงมันจะกล้องไหมเอาต้องเอาตรงนี้ให้เสียงมันกล้องดูห้องเก็บเสียงเขาเท่ที่ห้อย
จิ้มแมงเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวข้าวใจเย็นๆนะจ๊ะ
เอาละครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะฮะเราจะมาจุดกระโพกที่สุพรรณบุรีนะ เพื่อนๆหลายคนไม่รู้จักกระโพกนะกระโพกคือประทัดภาษาอีสานนะครับ
ปัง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 
มันก็แตกมันก็จะแตกใส่หัวเราที่จะขึ้นสูงขนาดนั้น
ปัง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 
กระโพกเราได้มาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แผงละ100เองพี่
คืออะไรอ่ะ
อันนั้น100 นัดเอง
แต่ดังตุ้มเนี่ย
แค่นี้
ใช่ครับมันตุ้มแล้วก็หวยก็จะแตกออก
ใช่เหรออ๋อ
แล้วมันก็จะมีซองหวย
จริงก็ หวย
ไหนทูบคนจุดคนจุด
นี่ทูบอยู่นี่ ใครจะเป็นคนจูด
ไปจุดเองก็ได้
เดี๋ยวจุดเดี๋ยว
นะพี่เอาไป 3 ทูบ3 ทูบจิ้มเลยผมใส่ของขลังเข้าไปในทูบเลย ไปหนึ่งเด้อไปหนึ่งเด้อ เรานับ3 2 1เด้อ3 2 1ไปเลย
กูว่าอยู่กูไอ้มอสพังแล้วอย่างเงี้ยที่หายแล้วไหนมีซองอะไรตกลงมา
เอารีกล้องครับรีกล้อง
ไหนมันตกตรงไหน
ไม่มีหรอก
ไป